สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนไอทีบ้านๆมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าหน้าเบราว์เซอร์ เพื่อเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาปุ๊บจะเข้าสู่เว็บไซต์แรกที่เราต้องการนะครับ ท่านอาจจะเปิดขึ้นมาอยากให้เป็นหน้า Google แบบนี้นะครับ หรือเปิดขึ้นมาปุ๊บอยากให้เป็น หน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานแบบนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับว่าเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้เป็นหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานของผมนะครับ วิธีการทำยังไง เริ่มจากเรา Copy เอา URL เว็บไซต์ที่เราต้องการที่จะตั้งเป็นหน้าแรกเมื่อเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy เอาไว้นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ผมจะทำ เปิดขึ้นมาปุ๊บเป็นหน้าเว็บไซต์หน่วยงานผมเลยนะครับ เราก็เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เดิมเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้า Google ใช่ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเปิดขึ้นมาปุ๊บเป็นหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานของผมนะครับ เริ่มจากการนำเมาส์ไปคลิกที่จุดไข่ปลา3จุดด้านบนนะครับมองเห็นไหมครับ จุดไข่ปลาด้านบน3จุดนะครับ คลิกเลยครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกเมนูการตั้งค่าครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เมนูการตั้งค่า เมนูการตั้งค่านะครับ อยู่ด้านล่าง ตั้งค่า พอเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ทุกท่านก็ ไปเลือกที่เมนู นี้นะครับ เลือกที่เมนู เมื่อเริ่มต้นใช้งานนะครับ เมนูเมื่อเริ่มต้นใช้งาน คลิกเลยครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ เราจะมาเจอหน้านี้เห็นไหมครับ นี่คือหน้าเบราว์เซอร์ URL ที่เราตั้งค่าแรกเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ มันจะเข้าสู่หน้า Google นะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเปิดปุ๊บเป็นหน้า เว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับ เราก็มาเลือก คำว่าเพิ่มหน้าใหม่นะครับ เราจะมาเลือกคำว่าเพิ่มหน้าใหม่นะครับ เพิ่มหน้าใหม่ เราก็เอา URL เว็บไซต์หน่วยงานของเรานะครับ มาวางนะครับ คลิกขวาแล้วก็วาง หรือจะใช้ Ctrl บวกด้วย V นะครับ Ctrl V ได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ เลือกคำว่าเพิ่มครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้เราก็นำออกก็ได้นะครับ เปิดหน้าเฉพาะเจาะจงหรือชุดของหน้านะครับ ตอนนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเหล่าเสือโคกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยครับ ปิดเบราว์เซอร์แล้วก็เข้า ใหม่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ปึ๊บ พอเข้ามานะครับหน้าแรกก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับ ครับวิธีการตั้งค่าหน้าเบราว์เซอร์ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับท่านอยากจะไปเปลี่ยนเป็น Google เปลี่ยนเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ของหน่วยงานได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเนื้อหาสาระมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมโดยกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ